โอ้ว้าว ฮะ ไม่ไม่มีใครมาดูเลย โอเคอันนี้เรา มา เก็บ quest ไม่มี skill เราอัพอะไรบ้าง ตอนนี้มี point เดียว อัพอันนี้ไปแล้วอีควิดแล้ว โอเค อันอันนี้คืออะไร reset skill อ๋อ reset skill point โอเค ก็ออกมาก่อน ได้เลย มา หวังว่าไลฟ์จะไม่หลุด ว้าว มีคนดูหนึ่งคน เอ้ยสองคน เอ้ย เอาเอาหนึ่งคนเหมือนเดิม ได้ไงวะ ว้าวว้าว เป็นอะไรที่ว้าวมากๆเลยแหละ และ แล้ว แล้วแล้วเมื่อไหร่มันจะได้ เอา เออเฮาอัพตันเอ้ย ฟาดแบร์ฟาดแบร์ เอาเชียไม่ทัน เฮ้ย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 ทำไมติดลบฮะหนึ่งชั่วโมงวะน่ะ เฮ้ย แบบ ทำไมช่องแชทมัน เอ้ย เดี๋ยว what the fuck what the fuck ไม่มันเด้งเข้า YouTube Holy shit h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 oly shit แป๊บแป๊บกูกลับไปก่อน ทันปะวะ ไอ้น้องชายเกย์ครับพี่ชายเกย์ โอ้ย โอ้ เปิดมาสวยนะ แต่อยู่ดีๆมันก็เด้งเข้า YouTube ได้ไงไม่รู้ กลับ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 ด่วนกลับด่วน ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ยช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรทำไมคนเขาชอบเล่น Grow a Garden นั่นสินะ ว้าวแล้วแม่งหน้าจอขาวจัวโอ้ โอ้ my god Foxy สุดน่ากลัว Oh no โอ้โอเค หลังจากคำว่าน้องชายเกย์ผมก็ไม่ได้เออเห็นอะไรนอกจากอย่างอื่นเลย ไอ้น้องชายเกย์ชัดเจนแจ่มแจ้ง อุ้ย เครื่องเครื่องกูระเบิดไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเน็ตเน็ต What the fuck ทำไมมันเขย่า โอ้โห เน็ต โอ้ my god ว้าว เป็นเน็ตที่ดีมากเลยครับ ผมไม่เคยมีเน็ตที่ดีแบบนี้มา ว้าว lag โอเค เกือบตาย อ๋อตะกี้เป็นปัญหาผิดพลาดทางเทคนิค เอ้ย แล้วมึงอะไรเนี่ย เฮ้ย อวตารมันไม่โหลดหรือมันแต่งตัวแบบนี้ Holy shit เอาจริงดิ โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย <laughs> ชาตินี้ก็คงไม่ได้เล่นหรอก อ่า พี่เอง femboy ชั้นสูง โอเคพี่ผมรู้ แต่แต่แต่ชาตินี้ก็จะได้ไหมเออมึงมันไม่โหลด โอ้ย ช่างแม่งกูเล่นเลยแล้วกัน <laughs> เล่นเองนักเลงพอ ซิกมาเกิน อ่า ทางด้านของเกมนี้นะครับนะ ถ้าให้อธิบายมันก็คือ เอ่อ Dead by Daylight เนื่องจากว่าเออตอนนี้เอ่อหลังจากอัปเดตที่แล้วของ Dead by Daylight ที่เบียวอยู่ในไตชิในกาสกานิกาโปโกหรือว่าคานิกิไปแล้วก็เอออัปเดตนี้ Dead by Daylight ผมได้มาเบียววิลเลียมอาฟตัน โอ้ my god โอ้ยเฮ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 ้ย what the fuck what the fuck ออกไปก่อน เน็ตกูยิ่งกากอยู่โอ้ กูว่านานแน่เลยว่ะ ไม่น่าฝืนสังขารมาอะไรเลยว่ะ